กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ เป็นที่ได้ทราบกันมาอย่างดีนะครับว่า เศรษฐกิจบ้านเมืองของประเทศไทยปัจจุบันนี้ อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกได้ว่า ระส่ำระสายครับ อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันดี ปัจจุบันนี้มีโรคใหม่เกิดขึ้น เรียกได้ว่าเป็นโรคกลัวช็อปครับ โรคนี้เกิดขึ้นได้ เนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่ คิดว่าการช้อปปิ้งนั้นเป็นการจับจ่ายใช้สอยที่ฟุ่มเฟือยและใช้เงินจำนวนมากครับ ทำให้ประชาชนอุดอู้อยู่แต่บ้าน ไม่กล้าออกไปใช้จ่ายที่ไหน ทำให้ระบบเศรษฐกิจโดยรวมนั้นหยุดชะงักครับ ผมในฐานะประธานคชช.นะครับ มีมาตรการเคอร์ฟิวฉุกเฉิน ที่จำเป็นต้องบังคับให้ประชาชนของเราออกมาจากบ้านเพื่อใช้จ่ายครับ เพื่อกระตุ้นระบบเศรษฐกิจโดยรวม ตอนนี้ผมขอประกาศเคอร์ฟิวเจ็ดแห่งทั่วประเทศนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนาถึง สิบห้า สิงหารวมเวลา สอง เดือนครับ เราจำเป็นต้องใช้กฎมาตรการนี้เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนออกมาช้อปปิ้ง โดยทางผมคชช.นะครับ จะอัดฉีดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ ไปทางชื่อของ Amazing Thailand Grand Sale และทางเราขอยืนยันนะครับว่า จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนสำหรับการประกาศฉุกเฉินครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝนตกรถติดตรงบริเวณไหนของประเทศ มาตรการนี้จะไม่ถูกยกเลิกอย่างแน่นอนครับ Amazing Thailand Grand Sale ครับ